แต่อย่ากังวลกับมันมากนะ อยากให้อยากให้สนุกกับตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นอะไรเงี้ยอย่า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 คิดว่ามีกล้อง
น่ารักอ่ะ
เป็นเพลงกล่อมเด็ก แต่เราโตแล้วเราฟังแล้วเราก็แบบไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ Enjoy enjoy คนนี้ หมุนทุกตัว เจอตัวไหนหมุนหมด
แบมแบมชอบอันไหนครับ
ชอบอันนี้ครับผม
ทำไมครับ
หรือมันชอบนางฟ้า
หมายถึงผู้หญิงป่ะครับ
ไม่ครับผมหมายถึงนางฟ้าพี่พี่จะชอบเทวดาครับเทวดาเป็นผู้ชาย
อ๋อโอเค
เสือมีเสือปะ
เสือ
อันนี้หนีเสือหนีเสือ ปะจระเข้ ไม่เอาเก็บ
ผมมันจะโชว์สำนวนสุภาษิตไทยให้ทายนะ
ผมผมรู้แล้วลูกไก่ในกำมือ
ไม่ทันเล่นเลย
ลูกเจี๊ยบในมืออัด เหรอ
เปลวยิ่งกว่าเปลว
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮาราจูกุนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำวันสุดท้ายกันที่พวกเราจะอยู่ด้วยกันด้วย
ครับ
ทุกคนวิ่ง เร็วเร็วใครรู้คนสุดท้ายลุ้นลุ้นลุ้น
เบสต้องนั่งเบส อ๋อใช่ใช่ พี่พี่หญิง
จ๊ะเอ๋
ขอ inner พิเศษพิเศษไปดิ
ผมเป็นผู้ชายพิเศษพิเศษครับ
เฮ้ยดูเด็กดูมุมเด็กๆนั่งก้มกินหน่อย
สั่งมากินกับตัน
Original
เมนูอยู่นี่ฮะ
นี่ปะ
ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นอันนั้นโซเอา แหม จิ้มซะชงซะเข้มเลยอีกคนนึง โซเอาแบบว่าคือโซเนี่ยมันเป็นจังหวัดที่เอาไปแล้ว โซที่อยู่เกาหลีไง
อ๋อ
โซเอาอันเนี้ย Harajuku in อ่ะเรื่องนี้ก็ได้วะ
คนเดียวก็เฟี้ยวได้เว้ย
ครับ
ไม่ได้ก่อนเลยนะ
เพราะว่าเขาไม่อยากให้เป็นรายการท่องเที่ยวแต่อยากให้แบบ ฝากถึงเพื่อนที่ไม่ได้มา
ไอการถ่ายวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศา
ถูก
มันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยนะ เหมือนเราพาทุกคนได้มาเที่ยวด้วย
ใช่
ได้มาเห็นบรรยากาศดีๆ ที่ญี่ปุ่นแล้วเห็นความสนุกสนานของกลุ่มพวกเรา
ใช่ครับ ชอบชอบสกีมาก
เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นเลย
เหมือนกันก็ติดใจเลยอ่ะ ครั้งหน้ามาต้องมาเล่นอีกแน่นอน
ฟินแน่นอนครับ อาจจะได้เห็นใกล้ๆอย่างนี้ หรือจะเห็นใกล้ๆอย่างนี้ แล้วแต่ทุกคนจะดูนะครับผม
เราได้อยู่กับเพื่อนๆได้มาทำงานต่างประเทศเราก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นแล้วก็ พอมันใช้เวลาร่วมกันเยอะๆเรารู้สึกว่าสนุกในการทำงานเลยเพราะว่าคนที่ทำงานรุ่นเดียวกับเราเนี่ยมันเป็นคนใกล้ชิดเราหมดเลยแล้วก็
โมอะไรโมอะไร
แล้วก็แบบสนิทกันอยู่แล้ว
โมอะไร
รู้จักกันอยู่แล้ว
โมอะไร
ครับนั่นแหละครับ
<laughs> เจเจพูดอะไรอ่ะนินทาเราใช่ปะ
มาทำอะไรครับ
มาทำงานเหรอครับ
อิจฉาคนได้ช้อปปิ้งค่ะ
เดี๋ยวผมไปช้อปปิ้งก่อนนะครับ
ซื้อของก่อน
สู้ๆครับ ดับเบิลยู เจ
บายบาย
ไซโยนาระ
We gonna rock and I pop it like a bomb. With my friends, I'm on top. All the ladies want.